ท่านผู้ชมที่เคารพครับผม รู้สึกดีใจมากเลย ผมหัดวาดรูปใหม่ได้เข้าปีที่สี่ โชคดีก็มีอยู่สองเด้งนะ คือ ที่บ้านดำ ดรดอยทิเบตดัชนีลูกชายของดรถวันดัชนีท่านก็คิดอยากจะทำบุญกับโรงพยาบาลทั่วประเทศ ก็เลยให้ประมูลจองรูป อันนี้รูปช้างนพสุบรรณนะครับ รูปจริงผมเห็นนะแต่ว่าได้แต่ชื่นชมครับแต่ว่าไม่มีโอกาสหรอก งั้นก็ถือโอกาสทำบุญด้วยแล้วก็ได้รูปมาทาง ดรดอยทิเบตก็ส่งรูปมานี่ถือเป็นความความสุขทางใจแล้วก็ได้ทำบุญด้วย แล้ว โชคดีอันที่สองก็พี่ดิลกก็เป็นช่างวาดรูปประสบการณ์สี่สิบกว่าปีนะหน้าอ่อนๆเนี่ยอายุจะเข้าเจ็ดสิบแล้วนะ <laughs> พี่ดิลกก็มาวิเคราะห์ว่าควรจะใส่กรอบทองอย่างนี้ใส่กรอบอย่างนี้แต่ว่าผมนะไม่ไม่เอากระจกพี่ดิลกก็มาดามข้างหลังให้ จะขอนำรูปของท่านอาจารย์ถวัลย์ดัชนีถึงแม้จะเป็นภาพพิมพ์ก็รู้สึกมีความสุขใจมากไปติดไว้ที่อาสมพุทธศิลปะเอกอมตะนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในวันศุกร์นะวันนี้เป็นวันศุกร์ แล้วก็ คงจะมีความสุขตลอดไปก็ท่านใดสนใจอยากจะมาเข้ากรอบรูปหรือมาดูรูปสีน้ำมันสวยๆ เยอะมากอยู่ที่ แกลเลอรี่ของพี่ดิลกนี่ก็มาเลย จาก โรงเรียนสกลพัฒน์มาทางธาตุดุมก็จะเห็นเด่นชัดอยู่หรอก หรือไม่ก็โทรมาก่อนก็ได้หรือเข้าไปดูในเฟซดิลกวางพัฒน์นะครับก็ถ้าเป็นคนสกลนครสีน้ำมันก็แบบกันเองเนาะ
ครับผมครับ
เลือก
ครับ
แบบแบบต่อรองต่อรอง
ครับผมครับผม
ครับ
บีบคอบีบคอแกเลยนะขอขออย่างนี้นะได้
ลดลดให้นะฮะลดพิเศษ
เออ
ครับผม
แต่ว่าแต่ถ้าบอกว่าผมแนะนำมานะยิ่งลดเลยเพราะว่า
ครับ
ฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมาตรฐานระดับประเทศปกติก็จะส่งรูปที่เข้ากรอบแล้วไปไปให้ลูกค้าที่กรุงเทพบ่อยๆเดือนหนึ่งกี่รูปพี่ดิลกเฉลี่ยแล้ว
ก็ จำไม่ได้
เดือนหนึ่งก็หลายรูปนะ
ครับผม
หลายรูปเลยล่ะรูปก็หลักหมื่นนะนะ
มัน มันก็ไม่ได้ทุกเดือนแล้ว <laughs> ครับ
ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมมาแล้วมันจะได้เยอะ
ครับครับ
<laughs> ขอบคุณมะม่วงผมกินข้าวกับมะม่วงนะ
ครับขอบคุณอ๋อครับ ครับ
ถ้ามีอีกก็อย่าเกรงใจนะ
ครับ
รีบเอามาให้ผมเพราะเดี๋ยวมันหมดนะมะม่วงแล้วผมจะไม่ได้กินนะขอบคุณมากที่ติดตามท้าวไซย
ครับ อ่า
คำเลาะทีวีเดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อนนะขอบคุณมากพี่หลกโอเค
ครับ เดี๋ยวผมไปเอามะม่วงมาให้
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณครับโอเค อ่าเอาเดี๋ยวพี่ดิลก